สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ Weekly Love Reading ขอให้เป็นพลังงานที่ดีที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละผู้ชมค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของ ส่วนตัวเราจะกลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้า ค่อยมาดูคลิปนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เมื่อถูกดึงดูดให้ได้เจอกับคลิปไหนมักจะมีข้อมูลที่ใช่อยู่ในคลิปนั้นเสมอค่ะ เนื่องจากพลังงานเป็นเพียงแค่กระแส ทุกๆอย่างที่ไพ่กำลังจะให้คำแนะนำขึ้นมา อาจจะพูดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กลางเดือนเดือนสุดท้ายของปลายปีนี้กันแล้วค่ะ ขอให้มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานในทิศทางที่ดีสำหรับทุกๆคนจริงๆค่ะ ขอให้มันเป็นพลังงานที่ช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่สังเกตกันมาทั้งทั้งปีนี้อ่ะป่านรู้สึกว่าพลังงานค่อนข้างซ้ำสำหรับคลิป Weekly Love Reading มากๆ จะเห็นได้จากหัวข้อที่มันก็ซ้ำ พลังเหมือนแบบไพ่มันซ้ำอะค่ะ เออ เรา เราอยากให้ Soul Family หรือทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มพลังงานที่ป่านจับได้อะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของตัวเองเพื่อรับสิ่งใหม่ๆที่มันสดใสกว่าสิ่งใหม่ๆที่มันเหมาะสมกว่าจริงๆค่ะ วันนี้ป่านใช้ Moonshine Tarot ค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ Seven of Swords ค่ะ Six of Wands กลับหัว High Priestess ค่ะ ป่านเริ่มพูดจากสามใบนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าพลังงานค่อนข้างออกมาได้ยากมากช้ามากเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่ไพ่ร่วงช้าไพ่ไม่กระโดดอะไรอย่างเงี้ยมันคือ jumping card ที่ป่านชอบแบบ มักจะเห็นไพ่กระโดดเวลาทำไลฟ์อะถ้าสังเกตนะไพ่จะกระโดดเวลาทำไลฟ์เพราะว่าเรามีบุคคลที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงว่าเฮ้ยเขาเข้ามาเขามีพลังงานของคนนั้นเขาอยากให้คนนั้นได้รับสารออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันแต่เมื่อไหร่ที่มาทำงานขององค์รวมอย่างเงี้ยก็คือ general reading รับพลังงานตรงกลางป่านยังรู้สึกว่ายังมีความนิ่งของพลังงานในช่วงนี้อยู่จริงๆค่ะเอออย่างน้อยๆเราจะเปลี่ยนให้พลังงานตรงนี้มันหายนิ่งได้ยังไงได้บ้างอย่างเช่น ในแต่ละบุคคลเราลองดูว่าเราเรามีการปฏิบัติเกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณทางด้านจิตใจกันบ้างหรือเปล่า แล้วแต่ศาสนาหรือความเชื่อของตัวเองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของการนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญตักบาตรแบบพุทธๆหรือว่าเราเรามีการบริกรรมคาถาอื่นๆ <laughs> ตามความเชื่อของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงที่ขาดหาย เป็นช่วงที่ใจเราไม่ค่อยสงบนิ่ง หรือเราไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยมี connection หรือจุดที่มันเชื่อมโยงระหว่างเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่เราเคารพนับถือสักเท่าไหร่หรือเปล่า ตอนนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า คือมันเป็นผลกระทบนะ เมื่อไหร่ที่เราไม่เชื่อใจตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยู่ในจุดที่พลังงานสูงที่สุด เรามักจะรู้สึกว่าตัวเราเล็กเหลือเกิน เรามักจะรู้สึกว่าเราต้องการให้คนอื่นเข้ามาคอยบอกคอยย้ำเราเสมอๆว่าเรายังสวยพอเก่งพอ มีออร่าพอ น่ารักพอ สดใสพอ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการพูดจริงๆ หรือไม่ว่าจะเป็นด้วยกระบวนการอื่นๆ อย่างเช่นเรารอให้ใครบางคนเหมือนแบบเข้ามาทักเรา เรารอให้ใครบางคนเข้ามาชวนเราออกไปเดทอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบ reverse attention อะเออ หมายถึงว่าบางทีเราพยายามจะเหมือนแบบเช็ค เช็คเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ checklist ไม่ใช่ เช็ค เหมือนแบบเช็คเช็คเรตติ้งเออเช็คเรตติ้งหรือเช็คเช็คความความสมบูรณ์ของตัวเราเองอะด้วยการที่รอดูว่าจะมีคนเข้ามาทักเราไหมมีคนพาเราไปเที่ยวไหมมีคนพูดถึงเราในในแง่มุมไหนได้บ้างเพราะว่าหนึ่งในนั้นเกิดจากการที่เราไม่เชื่อใจตัวเราเองไม่เชื่อมั่นว่าตัวเราเองสมบูรณ์พอแล้วไม่เชื่อว่าแบบเอ้ยแค่นี้เราก็ดีพอสำหรับตัวเราเองแล้วอะเราต้องการให้คนอื่นมาบอกเราในมุมนั้นอยู่อะค่ะเออ Six of Wands กลับหัวเป็นพลังงานตรงกลางที่ขึ้นมาแล้วมันทำให้มันทำให้มันไม่น่ารักอะเพราะเรากำลังจะเชื่อว่าเฮ้ยเราต้องการคนอื่นมาเติมเต็มเราต้องการสิ่งอื่นเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราดำเนินชีวิตต่อไปได้ Seven of Swords ยังอยู่กับ Six of Wands ยิ่งเอาเข้าไปกันใหญ่เลยแปลว่าเรามีความกังวลใจอยู่ตลอดเวลาจริงๆว่าแบบเฮ้ยคนรอบข้างจะคิดยังไงกับเราคนรอบข้างจะมองเรายังไงคนที่เราคิดถึงจะรู้สึกกับเรายังไงเขาคิดแบบเดียวกันกับเราไหมนะ Seven of Swords เป็นไพ่ของลับลมคมในหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจุกจิกวอแวร์อยู่กับพลังงานของเขาอยากแอบส่องอยากแอบรู้หรือเขามีเรื่องที่แบบเป็นลับลมคมในไม่ยอมบอกเราอยู่แล้วมันเลยยิ่งทำให้เรายิ่งอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมช่วงนี้เขาไม่เข้ามาใส่ใจเราทำไมช่วงนี้เขาดูเหมือนใส่ใจคนอื่นมากกว่าเขาชอบคนอื่นมากกว่าเราไหมอืมมันเป็นคู่ไพ่ของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเป็นคู่ไพ่ของคนที่ยังเหมือนยังไม่เชื่อมั่นว่าเราเราสวยพอแล้วเราดีพอแล้วอย่างที่ป่านบอกอะเออยังรู้สึกว่าเราขาดอะไรบางอย่างอยู่อืมซึ่ง High Priestess มาเพื่อบอกให้เราเข้าใจว่า อะไรที่เราแวบคิดถึงในมุมที่ เรากลัวที่สุดอะค่ะ มันจะเกิดเป็นจริงได้เสมอ ถ้าหากว่าเราเชื่อมั่นในมุมนั้นนะ เพราะทุกๆความคิดมันเดินทางไปเป็นความจริง อย่างสม่ำเสมอ ถ้าหากว่าเราแวบคิดว่าแบบ เฮ้ย เรายังไม่ดีพอสำหรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ เรายังไม่ดีพอสำหรับเขานะ เรายังไม่ดีพอสำหรับงานนี้นะ เรายังไม่ดีพอสำหรับชีวิตเราเองเลยนะ ความคิดของเราหรือ High Priestess หรือพลังงานที่มันเป็นจิตใต้สำนึกของเราอะ มันจะทำให้ทุกๆอย่างมันเป็นตามคำว่าไม่ดีพอไม่ได้ ไม่เหมาะสมสำหรับ ตัวเราอย่างที่เราคิดเองหมดเลยอะ นี่เลยเป็นสิ่งที่ น่าสนใจและเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะสำหรับอาทิตย์นี้ที่ใครๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกตรงกับข้อมูลตรงนี้อะค่ะ เออ แค่ไม่อยากให้บอกกับตัวเราเองว่า เราต้องการคนอื่นมา มาทำให้เราสมบูรณ์อะ เออ วันนี้เขาพูดประโยคนี้เยอะมากเลยอะ เขาไม่อยากให้เราคิดว่าเราต้องมีคนอื่น หรือเราต้องมีสิ่งอื่นในชีวิตเรา แล้วเราถึงจะเติมเต็มอะ สิ่งอื่น คนอื่น มันก็คือ อย่างเช่น อยากให้เขาเหมือนแบบว่า แสดงออกกับเราให้มันชัดเจนกว่านี้จริงๆว่า เฮ้ย เขาชอบเรานะ เฮ้ย เขาพาเราไปเที่ยวนะ หรือว่าแค่ เฮ้ย เขาทักเรามาก่อนนะ เออ แต่ความเป็นจริงมัน มันไม่ใช่ในมุมนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ยึดติดกับใครบางคน ถ้าหากว่าเราปล่อยใจออกจาก ความกังวล ลึกๆที่เราแอบกลัวว่าเราไม่ดีพอตรงนั้นได้อะ ป่านเชื่อว่ามันไม่มีปัญหาความไม่สบายใจอย่างที่เกิดขึ้นอย่างทุกๆวันนี้สำหรับผู้ที่ได้ชมคลิปนี้ จริงๆค่ะ แต่เหมือนเดิมค่ะ พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสจริงๆ แล้วป่านไม่รู้ว่า collective ของพลังงานตรงนี้ที่ป่านจับขึ้นมาได้เป็นของใครบ้างเนาะ แน่นอนว่ามันมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับหลายๆคนค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเรา หรือเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรารักตัวเองได้มากๆจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปสำหรับเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles Ace of Wands กลับหัว Knight of Pentacles เหมือนเข้ามาในงานอ่าน Love Reading หลายอาทิตย์มากๆแล้วนะ ถ้าป่านจำไม่ผิด เขาเป็นใครได้บ้าง เขาเป็นคนที่แอบมีความมั่นคง แอบมีความรัก แอบมีความสนใจกับตัวเรา แล้วอยากวิ่ง อยากเดินทางเข้ามาทำความรู้จักกับเรา แต่ Knight of Pentacles คือคนที่เดินช้า คือคนที่อยากคิดให้รอบคอบก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทักใครบางคน หรือตัดสินใจบอกอะไรกับเรากลับคืนมาอีกทีนึง อืม เพราะว่าเขาต้องการความความชัดเจนเหมือนกันอะว่าเขาพูดไปแล้วเขาจะไม่เสียใจหรือถ้าเขาบอกอะไรเรามาแล้วจะไม่ทำให้เขาเหมือนแบบว่าผิดหวัง เออ เขาต้องการความมั่นคงหรือเขาต้องการความการได้คำตอบอย่างที่ต้องการอะหมายถึงว่าเขาอยากได้ยินสิ่งที่เขาอยากได้ยินกลับคืนมาหรือ หรือได้รับผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่อยากจะมามอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเล็กๆ หรือเรื่องของความสัมพันธ์ในจุดเล็กๆกับเราอะค่ะ ค่อนข้างเดินทางช้า ฟูลมูนตรงนี้พูดถึงในระยะเวลาได้ว่าอาจจะเป็นปลายปีนี้ก็ได้ เนื่องจากว่าเรากำลังจะมีฟูลมูนอีกทีนึงในช่วงประมาณ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ อืม แล้วเราก็รอคอยการเข้ามาของคนคนนี้ด้วยค่ะ สำหรับหลายๆคนที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ เนื่องจากว่าตอนนี้ Nine of Pentacles หรือไพ่ของการที่ อุ๊ย เราสามารถยืนหยัดมั่นคงได้ด้วยตัวเราเองมันกลับหัวอยู่ อืม ยังไงยังไงเมื่อไหร่ที่ Nine Nine of Pentacles มันกลับหัว มันยังอยู่ในมุมที่ แปลว่า เฮ้ย เรา เรายังแอบอึดอัด หรือเรายังแอบหงุดหงิดที่เราต้องเป็นโสดอยู่ หรือเรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถเป็นคนโสด เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ด้วยตัวเราเองอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ค่ะ เออ แล้วเราก็เลยรอคอยอะไรที่มันจะทำให้ชีวิตเราสดใสขึ้น Ace of Wands กลับหัวพูดถึงในแง่มุมที่ว่า ตอนนี้เหมือนใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ ชีวิตประจำวันวัฏจักรเดิมๆ แล้วยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามาสักนิดหน่อย แล้วมันเลยทำให้เราไปวอลแวร์กับคนเก่าๆ วอลแวร์กับการไม่เข้ามาของใครบางคน แล้วก็พยายามรอคอยให้มันเกิดกิจกรรม <laughs> พยายามรอคอยให้มันเกิดการทักอ่ะ การทัก การ การกระทำอะไรบางอย่างจากคนอื่น เพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีค่านะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นคน เรายังมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนที่มีค่าสำหรับใครบางคนนะ ซึ่งป่านว่ามันยังเป็นช่วงที่มันเลยทำให้เราไม่สบายใจจริงๆค่ะ ตรงนี้อยากจะให้กลับมาคิดทำอยู่เพื่อตัวเราเองก่อนนิดหน่อย เลือกการกระทำเพื่อตัวเราเองก่อนนิดหน่อยค่ะ Romance Angel ได้เป็น สองเรื่องค่ะ คือ Passion Allow your heart and soul to sing with joy กับ It is safe for you to love Open your heart to give and receive highest energy of all บางทีเรากำลังรอให้ใครคนอื่นทำให้เราก่อน คิดถึงเราก่อน เท็กซ์หาเราก่อน ชวนเราออกไปเที่ยวก่อน แล้วเราไม่กล้าที่จะมอบให้เขาอย่างที่เรารู้สึกอยู่ลึกๆข้างในใจ เพราะว่าเรากลัวเราผิดหวังจากการที่เราไปชวนเขาเที่ยวแล้วเขาไม่อยากไปกับเรา เราทักเขาไปแล้วเขาเบื่อเราอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่า เออ passion ที่เรามีกับคนคนนี้ที่เราคิดถึงอะค่ะ อ่ะ ป่านรู้สึกในแง่มุมนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เราคิดถึงก็มีโอกาสที่จะนึกถึงเราเหมือนกัน นั่นก็คือเขาเป็น Knight of Pentacles จริงๆ แต่การเป็น Knight of Pentacles ของเขาอะคือเขาก็ต้องการการกระทำ เขาก็ต้องการการตอบกลับจากเราที่มันค่อนข้างมั่นคงมากๆ เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราไม่กล้าทักเขา ถ้าหากว่าเราไม่กล้า ลองคุยกับเขาก่อน เพราะเรามัวแต่รอให้เขาคุยกับเราก่อน ยกเป็นตัวอย่างให้ฟังเนาะ เออ บางทีเขาก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเขาทักเรามาแล้วเราไม่สนใจล่ะ เขาจะทำยังไง It is safe for you to love คือในมุมที่อยากจะให้เรา รู้ว่าเฮ้ย ถ้าเราชอบคนนี้มากๆ ถ้าเรารู้สึกดีกับคนนี้มากๆ แล้วยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน หรือยังไม่ได้คำตอบซึ่งกันและกันที่ชัดเจนว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อะ เราลองเหมือนเป็นคนเดินเกมนี้ดูบ้างดีไหม แทนที่จะรอจากฝั่งเขาคนเดียว ได้เลยนะ จริงๆค่ะ Lover Oracle ค่ะ The past is now behind you. Release it and embrace new possibility. A new path is now available to you for you เนาะ Follow it with faith. ทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องเดิมๆ มันไม่กลับมาอีกแล้วค่ะ ความไม่สบายใจเดิมๆ ความ ความผิดพลาดอะไรในมุมเดิมๆ อย่างเช่นว่าเคยให้ใจใครบางคนมากๆเลย แต่เขาไม่ให้ความสำคัญของเรากลับคืนมาเลย กับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา Knight of Pentacles ป่านรู้สึกถึงพลังงานของคนใหม่ หรือถ้าเป็นคนเก่าก็คือคนที่ ยังไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยเขาแอบมีความรู้สึกความชอบกับเราเนาะ คนคนนี้จะเข้ามาในโมชั่นที่มันมั่นคงมากๆ ก็คือค่อยๆคิด ค่อยๆจีบ ค่อยๆใช้เวลากับความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเป็นคนขี้กลัวเหมือนกันนะคะ บางทีเราอาจจะเห็นว่าเขาไม่ทำให้ เขาไม่ทำอะไรให้กับเราก่อน เนื่องจากว่า เขาก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะทำให้เขาไม่สบายใจได้ ทำให้เขาเสียใจได้ หักหลังเขาได้ อืม แต่ในขณะที่เรามัวแต่ตามหาว่าแบบแล้วเมื่อไหร่เขาจะทำให้กับเราก่อน มันเลยยังไม่เกิดขึ้นสักทีหนึ่งในมุมนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้พลังงานเริ่มมีตัวละครใหม่ไหม เออ แต่ความจริงอาจจะเป็นตัวละครเก่าที่ยังเห็นพลังงานไม่ชัดเจน แต่เริ่มมาชัดเจนในช่วงอาทิตย์นี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มเชื่อมั่นในตัวเรา เราเริ่มรักตัวเราเองได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ เออ เราจะรู้เลยว่าเราสามารถเจอกับคนที่สดใส เจอกับสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราได้มากกว่านี้อีกค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆ ใครที่สนใจให้ป่านเปิดไพ่ส่วนตัวให้ ช่วงนี้ยังไม่รับเปิดไพ่ส่วนตัวค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้ค่ะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่านี่คือข้อมูลที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับเราค่ะ ไว้เจอกันในไลฟ์หรือในคลิปอื่นๆค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่รับเปิดไพ่ส่วนตัวแน่นอนว่าป่านจะแจ้งให้ทราบในทุกๆสื่ออีกทีอย่างแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย